Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมเป็นคิวการส่งงานแล้วนะครับของรถ Honda HR-V ตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส เป็น อี เอช อี วี ด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรถ Compact Car เป็น เอส ยู วี Compact แล้วกันหรือว่าเป็นรถอเนกประสงค์รุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาจากรุ่นก่อนหน้านี้ตอนนี้เป็นปีใหม่ล่าสุดแล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้เพิ่งออกมาปี สองพันยี่สิบสาม น่าจะเป็นโมเดลปีตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นรถที่น่าขับมากๆครับเพราะว่าขนาดไม่ใหญ่เกินไปเทคโนโลยีใส่มาเต็มเอียดด้วยสไตล์ Honda อยู่แล้วนะครับคันนี้นะครับมาทำอะไรที่ร้านเราเห็นเงาๆอย่างนี้แน่นอนครับทำการเคลือบแก้วนะฮะใน step Mega Ceramic Pro นะครับทำทั้งหมดสอง coat นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็ก ก่อนจะเงาอย่างนี้ต้องเตรียมผิวก่อนและคันนี้ที่สำคัญนะลูกค้าออกรถมาไม่เกินสองวันลูกค้าเอามาเคลือบแก้วเลยก็ทำให้เราได้ทำงานได้ง่ายขึ้นตัวสีไม่ต้องขัดมากนะครับเพราะว่าริ้วรอยยังไม่เยอะนะครับเพิ่งออกมาสองวันยังไงก็สามารถขัดได้เลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับสำหรับรถที่อยากจะทำการเคลือบแก้วและไม่คิดนาน มาถึงเคลือบแก้วเลยอันนี้คือดีเยี่ยมมากๆนะสำหรับคันนี้นะต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจติดต่อสอบถามกันไม่นานจองรถออกรถเสร็จเอามาตามเวลานัดเลยนะครับได้ตามเวลานั้นเลยนะครับต้องขอขอบคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้มีเวลาให้นิดนึงอยากได้งานดีนะครับถ้ารถคันไหนมีริ้วรอยจากการใช้งานมาแล้วต้องใช้เวลาในการเตรียมผิวระดับหนึ่งแต่ถ้าคันไหนนะครับเพิ่งออกรถมาเลยเนี่ยแล้วก็อยากจะเคลือบแก้วเลยเนี่ยก็เหมือนอย่างเช่นคันนี้ใช้เวลาในการทำไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับทำทั้งหมดสอง coat นะครับเตรียมผิวเคลือบรอบที่หนึ่งอบอินฟราเรดเคลือบรอบที่สองอบอินฟราเรดนะครับก็ออกมาได้อย่างที่ท่านเห็นนะตอนนี้ใครที่สนใจทางการเคลือบแก้วโมเลกุล Mega Ceramic Pro จะทำให้สีมีความแข็งแรงขึ้นนะครับรถของท่านจะมีความสีมีความแข็งใกล้เคียงกับรถซุปเปอร์คาร์มากขึ้นนะครับโอเคสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วติดต่อสอบถามจองคิวเข้ามาได้วันนี้มิกกี้สวัสดีครับ